ทำไม ไม่พอใจเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าที่นี่ไม่เหมาะกับแก รีบออกไปก่อนที่จะเสียหน้าไปมากกว่านี้
ใครรังแกน้องผม
สวัสดีครับคุณฟู่ ผมว่าจะเข้าไปเซ็นสัญญาพอดีเลยนะครับ
คุณโชคมาซื้อรถเหรอ
ใช่ครับ ผมต้องขอบคุณคุณฟู่นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ร่วมงาน ได้เก็บเงินซื้อรถดีๆแบบนี้ครับ
คุณฟู่มาได้ไงคะเนี่ย หายไปนานมากเลยนะคะ
รถคันนี้ผมจองแล้ว โชคชอบเหรอ
ผมคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ
เฮียโชคเฮียโชคบอกว่าจะซื้อรถให้หนูไม่ใช่หรอ
หุบปาก
สมน้ำหน้า ดูซิว่าแกจะทำยังไงต่อ
พวกคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ รถคันนี้ลูกค้าคนนี้เป็นคนจองแล้วค่ะ
น้องคนนี้ไม่เลวนะเนี่ย ตาดีไงน้อง ลูก
พี่
น้อง
ใช่ เอากุญแจรถมา
รถคันนี้
รถคันนี้ผมจองเอง ผมให้เวลาคุณ10 นาที ไปจัดการและสัญญาให้เรียบร้อย
ค่ะค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบจัดการให้ค่ะ
น้องครับ เดี๋ยวขอน้ำให้ผมแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องสัญญาตอนบ่ายของเรา ยกเลิกนะ คุณไม่มีปัญหาเนาะ
ฟู่ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นน้องของฟู่จริงๆครับ ให้อภัยผมด้วยนะครับ
ถึงน้องชายผมจะมาจากบ้านนอก แต่ตอนนี้เขาเป็นรองประธานบริษัทผม จำไว้นะ คุณอย่าไปดูถูกใคร เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาเป็นใคร
น้ำค่ะ
นี่ครับกุญแจรถ
นี่สิ มันถึงจะเหมาะสมกับเอง
พี่จะให้ผมเหรอครับ
ใช่ เองอยู่กับพี่ตั้งแต่ไม่มีอะไร รถคันนี้มันคู่ควรกับเอง ขอบคุณครับข้าราชการ อะไรนะ ขอบคุณครับพี่ชาย คุณโชค ถ้าคุณไม่อยากเสียงาน ไสหัวไปซะ ผมจะเตือนคุณนะ ถ้าคุณเอาคนแบบนี้มาอยู่ข้างกาย จะก่อแต่ปัญหา คุณลองคิดดูให้ดี คุณฟู่ผม อ๋อคุณไสหัวไปเถอะ
คุณฟู่คะ เอกสารสัญญารถเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะนี่เธอทำไมไม่รีบไปอีกอ่ะ เก็บข้าวของแล้วออกไปซะจะถูกไล่ออกละ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก วันนี้ฉันทนคุณมาตั้งนานแล้วนะคุณอ้อย ทั้งกดขี่พนักงาน แย่งลูกค้าพนักงาน แล้วก็ยังมาดูถูกลูกค้าอีก คุณเป็นผู้จัดการยังไงเนี่ย
แกกล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน แกยังอยากจะทำงานที่นี่อยู่ไหม
ฉันไม่เพียงแต่จะสั่งสอนคุณ ฉันจะไล่คุณออกด้วย
แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก
ฉันเป็นลูกเจ้าของบริษัทนี้
คุณเป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทนี้เหรอคะ
ช่วงนี้บริษัทโดนลูกค้าคอมเพลนเยอะมาก พ่อฉันก็เลยให้ฉันมาตรวจสอบ ฉันมาไม่ถึงวันก็รู้แล้วปัญหามันเกิดจากอะไร ฉันจะประกาศไว้ตรงนี้เลยนะ ฉันขอไล่คุณออก
คุณหนูคะ คุณหนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ที่ผ่านมาฉันทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับบริษัทเต็มที่เลย
คุณอ้อย คุณจำไว้นะ ลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าสำคัญที่สุด ฉันขอไล่คุณออก เชิญค่ะ
พี่ครับ ไปกันครับ
เองไม่รอลองรถกับน้องเขาก่อนเหรอ?